ในกรณีที่คนไข้ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยนะคะ แต่เป็นการเคลื่อนย้ายคนไข้จากเตียงไปที่วีลแชร์นะคะ สิ่งแรกก็คือนำวีลแชร์มาใกล้ๆกับเตียงนะคะทำมุม 45 องศานะคะ แล้วก็ล็อกวีลแชร์ให้อยู่กับที่นะคะ จากนั้นค่ะเรามาหาคนไข้นะคะ แล้วก็ให้คนไข้ลุกขึ้นนั่งก่อนนะคะ ในช่วงแรกนะคะ โอเค นั่งก่อน นั่งก่อนแล้วทีนี้ก็ให้คนไข้ ถามคนไข้ด้วยค่ะว่าคนไข้เวียนหัวไหม นะคะ ดูว่าเวียนศีรษะหรือเปล่า แล้วจากนั้นก็ให้คนไข้ เอียงไปนั่งริมเตียงค่ะ ขายังไม่ถึงพื้น เราต้องปรับเตียงให้เท่ากับขาคนไข้ที่มาถึงพื้นได้นะคะ เพื่อป้องกันการไถลหรือว่าลื่นไถลหรือว่าหัวขมำได้นะคะ โอเคค่ะ คนไข้ ได้แล้วเนาะค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้คนไข้ก็จะช่วยเหลือตัวเองได้ทั้งสองข้างเนาะ ทีนี้เราก็ ค่ะเราก็ให้คนไข้ตัวเราก็จะประคองนะคะ โดยที่ให้คนไข้ขยับมาใกล้ริมเตียงค่ะ แล้วก็ประคอง โอเค คนไข้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาที่พักเท้าขึ้นลงนะคะ แล้วให้คนไข้พักเท้า แล้วก็สามารถเข็นคนไข้ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้เลยค่ะ นำคนไข้จากวีลแชร์ขึ้นเตียงนะคะ อันดับแรกค่ะ เราต้องเอาที่พักเท้าขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็วางเท้าคนไข้ให้อยู่กับที่นะคะ แล้วจากนั้นค่อยๆพยุงคนไข้ให้ลุกขึ้นยืนก่อนนะคะ ลุกขึ้นยืนก่อนนะคะ โอเค ลุกขึ้นยืนแล้วให้คนไข้ช่วยเหวี่ยงตัวเองลงนั่งที่เตียงก่อนนะคะ คนไข้เวียนศีรษะไหมคะ ต้องถามทุกครั้ง ถ้าคนไข้ไม่เวียนศีรษะก็ให้คนไข้นอนได้เลยนะคะ ค่อยๆนอนนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาขาขึ้นเลยค่ะ โอเค จัดท่านอนให้สุขสบายนะคะ โอเค แล้วก็ เราก็เอาวีลแชร์ออกได้เลยค่ะ